ใจ ตัวเอง
Ella quiere, mm, ah, mm.
Welcome back. There's some jobs ready for you. I've gathered a list of other hunters asking for help.
Smoke stick สอง ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะไฟแช็ก
ไม่ได้เล่นนานลืมหมดแล้ว
ใช่ ไม่เคยได้ออกดีเลย
ออกแบบฆ่าผีตลอดใช่ไหม
ไอ
เฮ้ย ไม่นะ
เอาไปแค่อย่างละสองก็พอ กดตรงไหนวะ ผี ดอนน่าดอนดอน ดอนน่ากาเซีย หรือไอ้ที่เราบ้านหลังนี้ด้วยนะบ้านที่เราแตกกันบ่อยๆอ่ะ
ใช่
<laughs> คอหักตายตรงห้องน้ำ
เอ่อ
เจอกระดูก
ผมได้ยินเสียงเดินตรงห้องครัว
เห็นการอัปเดตนี่คือผีมันจะเดิน ปล่อยขึ้นนะ เฮ้ยสิบสี่เหรอ วิจาอยู่ไหน
เวจาอยู่ในห้อง มุมเลยพี่
กดอะไรคุยกับผีปะ R เหรอ T เหรอ V Where are you เฮ้ย ตัว D I O
มีทางออก เยอะขึ้น
D I N ห้องเฮียอะไรวะ D I N I N G R O ไอสัตว์จะไม่หมดอีกเหรอ ตกใจ ห้องนอนเหรอ นี่กระป๋องนี่อยู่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 นี่นี่ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยพี่
ใช่ใช่วางไว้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 
แปดองศา
กดอะไรหมุนกล้องวะ อุ้ยอีอะตกใจ ไอ้เหี้ยไม่มีกล้อง
เฮ้ย แห่กูอีก
ปิดปิดไฟไปดูนี่ก่อนไหม พี่วางวางกล้องไว้ละ มันก็มีเรายังไม่เจออะไรเลยใช่ปะ
ไม่เจอเลยพี่
<laughs> เจอผีเย่ใส่ไปดิ
เนี่ยมันเล่น เล่นขวดอยู่ เออเล่นฟอง
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นมันเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> มันเล่นฟองน้ำอยู่พี่
ไอ้เหี้ยมันเล่นหมุนเลยเว้ย แต่ก็ปล่อยทิ้ง เอาเรื่องจัดจัด เอางี้ถ้าเกิดใครตายก็ กลับกลับเลย <laughs> ไม่ให้เป็นเวทวะ ฮัลโหล ดอนน่ากาเซีย How old are you Hello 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 ดอนน่ากาเซีย Where are you Where are you ไปกลับเลยไปโค้ดโค้ดไอไลท์เลยอย่าปิดประตูให้ด้วย ลาก่อน ชิบหายแล้วโปรเฟซแล้วของเราอย่างน้อยเลยปาล์ม <laughs> ทำไมกูไม่แอดมาวะ หม้อเปลงไฟอยู่ข้างล่าง เจอเลย พี่เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอพี่
เออ ผีเวลคัมวะ หรือมันค้างวะ มันพังมะเนี่ย นอกบ้านห้าองศา
ผีหน้าบ้านเหรอพี่
ผีอยู่ตรงเนี้ย สิบเจ็ดแล้วไหม นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ยผีหน้าบ้านสบายเลยนะ
ไม่ไม่หน้าบ้านแล้วอ่ะมันเดินหนีไปแล้วอ่ะ
ตั้งตรง
เฮ้ยนี่อยู่นี่ ตรงนี้พี่ไปเอากล้องก่อน เหี้ยแรงตึกๆวะ ใช่ปะ
นี่หน้าบ้านพี่ แปดองศาเลยตรงนี้
ใช่เหรอ แล้วตรงนู้นน่ะ
หกองศาตรงเนี้ยตรงนู้นสิบ หรือผีมันเดินวะพี่
มันก็มันน่าจะเดินตนอยู่ที่เดียวกันนะ smudge stick ไม่ผ่านด้วย
ไม่ผ่านอ่ะ
เออน่าจะเดินแล้วเรา smudge stick เราก็ได้ทำการหมดไปที่เรียบร้อย ไอ้เหี้ยของอย่างน้อยเลย หยันมาเลย คนละอัน พี่เอาไฟฉายไป ม่วง smudge stick เราได้ศูนย์พันไปแล้ว มาหลอกเรา ไอเย็นมันมาจากข้างบนนี่เองใส่ freezing ก่อน ไปข้างบน
เออหัวกล้องไว้
โอเค บีบคอยืดเลย มีมีมืออะ
ใจ ตัวเอง
อุ้ยเหี้ย โอ้โหกูตายบอกเลย
ลาแล้ว
ตาย
The next day later.
อุ้ยเหี้ยอุ้ยแน่นแน่นแน่นทางขวาแน่นทางขวาแน่น
รู้สึกว่ามันใกล้ผมว่ะ
ผีหน้าเหี้ยมาก เดินสวนกับผีเลยเมื่อกี้
ใจ ตัวเอง
โอเคกูไปพักสมองก่อน ออกไปได้ทำไมออกไปได้อะ
อ่ะพี่ได้ปะ
เออได้แล้ว ไอ้เหี้ยทำไมไม่ออกมาได้
Ella quiere, mm, ah, mm.